กราบเรียนท่าน ประธานและก็คณะกรรมการทุกท่านครับ แล้วก็ขอสวัสดีประชาคมชาว chandrakasem ทุกๆท่านนะครับ กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพัฒน์สายเสนา ผู้เข้ารับการสรรหาเพื่อดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับขออนุญาตได้นำเสนอ วิสัยทัศน์แล้วก็แนวทางการบริหารงานซึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือ เรื่องของประวัติการศึกษาส่วนที่สองจะเป็นประสบการณ์และผลงานการบริหารงานและส่วนที่สามจะเป็นแนวทางการบริหารงานของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ ผมเองสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้าน ภาษาอังกฤษนะครับจากมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกที่ประเทศอินเดียนะครับ มหาวิทยาลัยมรัฐวาดาและก็สำเร็จ การศึกษาผู้บริหารการศึกษาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตในปีนี้นะครับ ส่วนรางวัลที่ได้รับก็จะเป็นจากสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้รับ เกียรติบัตรแสดงความยินดีจากสภามหาวิทยาลัย ราชภัฏ chandrakasem โดยท่านนายกสภานะครับ ในโอกาสได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นในปี หกเจ็ดนะครับ ส่วนประสบการณ์ด้านการบริหารนั้นนะครับเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ช่วงปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ แล้วก็ เป็นผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ด้านวิชาการนั้นนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับมี งานวิจัยและก็บทความวิชาการ นะครับเรื่องของเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วก็เรื่องของพหุวัฒนธรรมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบูรณาการเรื่องของ ศิลปวัฒนธรรมนะครับศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมเพื่อ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
เพื่อพัฒนาท้องถิ่นชุมชนในเรื่องของพหุวัฒนธรรม
ใจ
นะครับ
และก็บทความวิชาการ นะครับเรื่องของ
และก็ส่วนหนึ่งที่เป็นงานเครือข่ายก็คือ
พหุวัฒนธรรม ครับ
ได้จัดทำคู่มือด้าน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบูรณาการเรื่องของ
สารพิธีกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ได้
ศิลปวัฒนธรรมนะครับศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมเพื่อ
รับหน้าที่เป็นวิทยากรเป็นพิธีกรนะครับในการ
เพื่อพัฒนาท้องถิ่นชุมชนในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ
บริการวิชาการทั้งในภายในและก็
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่
ในภายนอกหน่วยงานที่ขอความอนุเคราะห์มานะครับ
เป็นงานเครือข่ายก็คือได้
แล้วก็กิจกรรมโครงการหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยได้ทำต่อเนื่องสำนักศิลปวัฒนธรรมก็มีส่วน ร่วมกับสำนักงานหมวดวิชาศึกษาทั่วไปก็คือการส่งเสริมบุคลากร และก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยนั้นนะครับให้เป็นผู้ได้เรียนรู้แล้วก็ ศึกษาเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมผ่านการสอบธรรมศึกษานะครับ ซึ่งปีนี้ก็สอบผ่านกันหลายคนหลายท่านนะครับตามนโยบายของมหาวิทยาลัย ส่วนการบริการวิชาการในส่วนที่เป็นต่างประเทศนะครับนอกจากได้มีส่วนช่วยในประเทศแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์ให้ช่วยงานในต่างประเทศการเผยแผ่ศิลปวัฒนธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับการเผยแผ่ด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมโครงการ เฉลิมพระเกียรติที่เมืองเคมบริดจ์นครบอสตันนะครับวัดไทยนวมินทรราชูทิศนะครับ นอกจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปช่วยงานเป็นพิธีกรใน งานเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับที่องค์การยูเนสโก กรุงปารีสฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ประชุมนานาชาติกับองค์การพุทธศาสนสัมพันธ์แห่งโลกนะครับทั้งที่ประเทศในต่างประเทศนะครับ งานที่เป็นส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับงานด้านศิลปวัฒนธรรมก็คือ การที่มหาวิทยาลัยมีนโยบายโดยท่านอธิการบดีนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นั้นนะครับอยากให้มีการเรียนรู้ศึกษาเข้าใจเรื่องงานด้านศาสนพิธีทั้งที่เป็นรัฐพิธีและก็งานเกี่ยวเนื่องกับพระราชพิธีจึงมีการจัดอบรมบุคลากรด้านศาสนพิธีขึ้นนะครับ หลังจากอบรมเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานนะครับบุคลากรทั้งนักศึกษาแล้วก็บุคลากรได้ไปช่วยงานด้านศาสนพิธีทั้งที่วัดเสมียนนารีวัดเทวสุนทรวัดพระเชตุพนวัดยานนาวาหรือวัดในเครือข่ายนะครับและมีโอกาสได้เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระสังฆราช ด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นการสืบสานวัฒนธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนนั้นนะครับโดย สำนักศิลปวัฒนธรรมได้ มีโอกาสได้ร่วมงานกันกับสภาวัฒนธรรมเขตจตุจักร ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับจัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านมารยาทไทยและก็สาพิธีแก่นักเรียนโรงเรียนเสนานิคมนะครับซึ่งก็มีประธานสภาวัฒนธรรมเขตนะครับเรื่องของการส่งเสริมเยาวชนให้รู้เข้าใจ เรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีนะครับ นอกจากนั้นส่วนที่เป็นการก่อตั้งเครือข่ายนะครับเครือข่ายของศิลปวัฒนธรรมโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสามสิบแปดแห่งทั่วประเทศ นะครับโดยนโยบายของอธิการบดีทั้งสามสิบแปดแห่งนะครับโดยได้รับความ สนับสนุนอนุเคราะห์จากท่านองคมนตรีรัฐมนตรีว่ากระทรวงวัฒนธรรมโดยท่านอธิการบดีได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู ในเบื้องต้นและก็ในส่วนของผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมนะครับก็ได้ ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมทั่วประเทศในการในการขับเคลื่อนงานที่เป็นรูปธรรมเป็นการเกื้อกูลกันแล้วก็เป็นเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็มีจัดประชุมกันปีทุกครั้งนะครับที่ พิษณุโลกที่เกาะสมุยแล้วก็ล่าสุดที่ สุรินทร์นะครับ แล้วก็ปีนี้จะจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ส่วน วิสัยทัศน์นะครับของสำนักศิลปวัฒนธรรมนั้น เรามุ่งเน้นที่จะทำนุบำรุงส่งเสริมสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรม ร่วมกับเครือข่ายวัฒนธรรมนะครับเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยบูรณาการ ศาสตร์นะครับต่างๆกับศิลปวัฒนธรรม ส่วนประเด็นที่สามนะครับอันนี้เป็นแนวทางการบริหาร การบริหารงานของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ มุ่งเน้นที่จะสารงานต่อสร้างสรรค์วัฒนธรรมภูมิปัญญาเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของพลังเครือข่ายนะครับทั้งใน ส่วนกลางและก็ส่วนจังหวัดพื้นที่ชัยนาทนะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าทุนวัฒนธรรม การสืบสารงานต่อนั้นนะครับงานหนึ่งที่เป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมก็คือ สำนักศิลปะนะครับร่วมกันกับ สาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดงนะครับเราได้นำนักศึกษาไป แสดงร่วมในงานศิลปะอุดมศึกษาครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับก็ชุดการแสดงนาฏประดิษฐ์ชุด เซียนเส้ากังนะครับก็ มีมหาวิทยาลัยหนึ่งร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็เป็นการประกาศเกียรติคุณแล้วก็เผยแพร่ ศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏ chandrakasem ของเรานะครับ แล้วก็ที่จังหวัดอยุธยาก็เป็นเมืองมรดกโลกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการเทศน์มหาชาติเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ อยากจะสืบสานเพื่อรักษาแล้วก็อีกส่วนก็คือ การทำบุญนะครับ เจ้าภาพการเทศต่างๆก็มีส่วนในการที่จะเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษา chandrakasem เราด้วยนะครับ แล้วก็งานที่โดดเด่นที่สำคัญนะครับที่เป็นที่ยอมรับกันทั้งในระดับประเทศก็คือเชิดชูเกียรติเพชรสยามและบุคคลดีเด่นนะครับที่ มหาวิทยาลัย มีนโยบายจัด ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามสิบแล้วนะครับก็มีเพชรสยามสองร้อยกว่าท่านบุคคลดีเด่นสี่ร้อยกว่านะครับแล้วก็ จากหลายท่านที่ได้รางวัลเพชรสยามของ chandrakasem ของเราก็ ท่านก็ขึ้นสู่ตำแหน่งศิลปินแห่งชาตินะครับยี่สิบแปดท่าน อันนี้ก็ เป็นงานที่ สืบสานและก็รักษาเพื่อเป็นการเชิดชูบุคคลที่มีผลงานโดดเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับ และอีกหนึ่งโครงการที่อาจจะทำต่อเนื่องและเป็นนโยบายที่ทางมหาวิทยาลัยให้การสนับสนุนส่งเสริมมาโดยตลอดนะครับก็คือปีนี้ย่างเข้าปีที่ สี่สิบ แล้วก็คือกิจกรรมธรรมรับอรุณนะครับ ทุกเช้าวันพฤหัสก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มา ร่วมกิจกรรม นะครับที่เป็นรูปธรรมนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาทำบุญตักบาตรก็เป็นการว่าเป็นลานบุญลานธรรมของ chandrakasem ของเรานะครับ อันนี้ก็ จัดทุกทุกเทอมนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น ประเด็นที่สองก็คือการสร้าง สร้างสรรค์วัฒนธรรมภูมิปัญญาด้วยพลังเครือข่ายนะครับแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ ศิลปวัฒนธรรมนั้นนะครับเป็นที่ ยอมรับและเป็นที่สนใจของทั้งชาวไทยและชาวโลกโดยเฉพาะประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับนั้นการที่จะ สร้างสรรค์ภูมิปัญญานั้นก็จำเป็นที่ต้อง ร่วมมือกับเครือข่ายนะครับสภาวัฒนธรรมเขตกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับวัดต่างๆทั้งในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ในจังหวัดชัยนาทนะครับ พลังเครือข่ายที่เป็นพลังบวรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำหลักธรรมนะครับไปสู่การใช้ในชีวิตจริง นะครับประยุกต์ศาสนธรรมกับการปฏิบัติงานการดำเนินชีวิตการเรียนหนังสือนะครับเพราะธรรมะทางศาสนามีทั้งที่เป็นสำหรับ การบริหารงานนะครับอริยสัจสี่การ เรียนการศึกษาการประสบความสำเร็จว่าใช้อิทธิบาทธรรมยังไงอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมเอื้อเฟื้อกันก็ใช้หลักสังคหวัตถุนะครับอันนี้ก็จะนำสู่การปฏิบัติ ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของเพิ่มมูลค่าทุนวัฒนธรรมนะครับเพิ่มศักยภาพของชุมชนที่เป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อันนี้จากที่เราเคยได้ลงพื้นที่มาร่วมกันกับคณะต่างๆนะครับก็เห็นว่า ศักยภาพของชุมชนที่พื้นที่จังหวัดชัยนาทนั้นมีมากมายหลายอย่างทั้งที่เป็นเรื่องของอาหารนะครับ ห้า เอฟ ที่เรารู้จักกันดีเรื่องของการแสดงเรื่องของเสื้อผ้านะครับเรื่องของการแต่งกายแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมที่ที่โดดเด่นนะครับเรื่องของ festival นะครับ และที่สำคัญอีกส่วนนึงก็คือเราจะทำพัฒนาระบบฐานข้อมูลด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับ สำรวจข้อมูลต่างๆแล้วก็จะรวบรวมเป็นข้อมูลความรู้นะครับเป็นแผนที่วัฒนธรรม cultural mapping ที่จะผลิตเป็นสื่อนะครับเพื่อให้เกิดการรับรู้เผยแพร่ระบบทั้งที่เป็นออนไลน์แล้วก็ระบบออนไซต์ที่สำนักศิลปวัฒนธรรมนะครับ และอีกหนึ่งโครงการก็คือการ สร้างศิลปวัฒนธรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นถือว่าปัจจุบันนี้นะครับ การใช้สื่อมีเรื่องที่มีมีความสำคัญ ไอ ที เทคโนโลยีต่างๆนะครับนวัตกรรม นวัตกรรมต่างๆแม้กระทั่งเรื่องเรื่องของ เอ ไอ ก็มีส่วนสำคัญเด็กเยาวเยาวชนวัยรุ่นในปัจจุบันนี้นะครับก็จะผ่านสื่อ TikTok บ้าง อ่า YouTube บ้างนะครับสำนักศิลปวัฒนธรรมจึง เราเคยได้ทำเรื่องของวัฒนธรรม chandrakasem ออนไลน์มาในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา แล้วก็ จะทำต่อผ่าน Facebook ผ่าน YouTube ซึ่งเป็นการเผยแพร่นะครับเรื่องของความรู้ศาสนาศิลปวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษาและก็ประชาชนได้ได้มีส่วนร่วมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ช่องทางของการ เผยแพร่ให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ ให้นักศึกษาเข้าถึง แล้วก็ประชาชนทุกทุกส่วนเข้าถึงได้นะครับ ล่าสุดเราก็ได้ทำเป็นเรื่องของ ซี อาร์ ยู เอ แอนด์ ซี News นะครับเป็น Newsletter เพื่อเผยแพร่กิจกรรมต่างๆนะครับ ส่วนความตั้งใจที่กระผมเองได้รับความกรุณานะครับให้ได้มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา แล้วก็ ตั้งใจที่จะสนองนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้ตามยุทธศาสตร์ ตามวิสัยทัศน์ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับเน้นที่จะบูรณาการศาสตร์ความรู้ต่างๆนะครับเข้ากับศิลปวัฒนธรรม เพื่อที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้เกิดความยั่งยืนอย่างไร เพราะเรามีทุนวัฒนธรรมเป็นของดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้ว ให้เกิดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ แล้วก็เรื่องของอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับ บนฐานอัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่นตรงนั้นนะครับ แน่นอนว่าเอกลักษณ์ความเป็นไทยศิลปวัฒนธรรมของไทยนั้นนะครับ เราจะให้คงอยู่คู่กับชาติไทย คู่กับศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไปนั้น ต้องให้คนรุ่นใหม่ ให้เยาวชนหรือว่าให้ทุกคนนั้น ตระหนักรู้รักเข้าใจหวงแหนถึงคุณค่าและวัฒนธรรมนะครับ ก็จะช่วยกันรักษาให้อยู่ได้ตลอดไปนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ให้โอกาสในการทำงานนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนคุณของมหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อประโยชน์แก่นักศึกษาและก็ประชาชน และที่สำคัญมีโอกาสได้ ทำงานเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ